อ่ะโยให้สวัสดีครับพบกับผมกอซาซาทีวีนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Minecraft นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟออนไลน์นะครับ ก็เอาจะ แข่ง อืม ก็เริ่มใหม่นะก็เซิร์ฟออนไลน์นะ ก็เป็น skywar นะฮะ ก็จะมาแข่งกันนะก็ อืม
แกโดนฆ่า
เริ่ม
จะมีการส่งของมาที่
ว้าว
ท่าเรือสี่
เออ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 
เตรียมของ
โอ้ ฉันโอ้โอ้ ผมไม่ ผมชนะยังไงก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้แป๊บ โอเคครับก็ ไม่รู้เมื่อกี้ผมชนะได้ไงนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ งงเหมือนกัน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ โอ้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  กระตุก เฮ้ เฮ้ วัดเกี่ยวอะไรกับผม
โอ้ย โอ้ยมันปวดปวดเลย บาจี ฉี่หน้าเหรอคะ
เอาลินไปใส่ปลายแขนได้ปะ
ไม่เอา
เอาลินไปใส่ปลายแขนได้
ได้พอบอ ดินมันเลือกก็ใส่ไปแค่ได้
เฮ้ย
ก็ถ้าดินเลือกตัวใดนี่เขาเอาเอาดินใส่ก็ได้
ล้อใส่แขนเนี่ย
เออใส่แขนก็ได้ บอใส่ดอกนะดอกก็หมดนะเส้นข้าวปลา ปลาดูดูปลา เอา ไม่สนใจ
ขอโทษที่เงียบนะครับพอดีว่า
ไม่สนใจเลย
บ้านบ้านผมมันไม่มีนะ
ไม่ใครสนใจเลย ไม่ใครสนใจเลย
แม็กวีรคณิตขุนลูกคอมาอย่างดีพร้อมบทบาทใหม่ จับไมค์ร้องเพลงลูกทุ่งในละครมนต์รักเพลงผีบอกค่ะ เก่งกาจจากละครมนต์รักเพลงผีบอกหนุ่มหล่อหน้ามนต์เสียงห่วยขั้นเทพพร้อมแล้วที่
ระวังเพื่อนอยู่แค่ไหนมึง
ทั่วหน้า
คนตกให้มาคำนะ
บอกข้าวโก
เมื่อเก่งกาจได้พบกับวิญญาณ
เดี๋ยวแล้วตก
นักร้องดังในอดีตเรื่องหรือที่มาพร้อมความห่างไกลเริ่มขึ้นแล้วค่ะแม็กวีรคณิตถ่ายทอดบทนี้เต็มที่เรื่องร้องเพลงลูกทุ่งอาจจะไม่ใช่ทางแม็กเท่าไหร่แต่ก็พยายามเต็มที่นะจ๊ะนอกจากนี้ยังได้ครูดีเป็นเหล่านักแสดงลูกทุ่งแนวหน้าของประเทศที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยช่วยแนะเทคนิคให้ค่ะ
สามารถสื่อสารกับพ่อเราเวทได้คุณพ่อเนี่ยมาสิงร่างเราเหมือนแมวเลยมีพี่แคทมีพี่เอมีพี่ลุงคือแต่ละคนนี่คือแบบเขาใจดี
ป้ามาให้นั่งหน่อย
สอนเราร้องอะไรมา
มานั่งเล่นหน่อย
ไม่ไงนี่นะ
มานั่งเล่นหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ป้า
เรื่องแนวผี
มานั่งเล่นก่อนแป๊บนึง
มันแตกปิดท้ายด้วยมีเพลงที่เข้ามาแทรกตลอด
มนต์รักเพลงผีบอกเตรียมลงจอให้สนุกพร้อมกันเย็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
โดนแน่โดนแน่
สีอาจโชคดีเหมือนผู้ชมกลุ่มนี้กลับมาติดตามช่วงหน้านะคะ
ตาย
เป็นยังเป็นเป็นเที่ยวให้กันเลย มามา
ไม่ใช่แค่ดูต้องทำด้วย Dutch Mill โฟร์ in วัน Life Plus Plus สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ไขมันต่ำพร้อมประโยชน์จากแคลเซียมและวิตามิน
เอ้ย
Dutch Mill โฟร์ in วัน Life Plus เทรนด์ใหม่ของการ
ไปทางลัดดีกว่า
เออ
วันนี้ไปกินหน้าบ้านหน่อย ไม่ได้ไม่ได้
ต่ออะไรคะ อะไรเมื่อกี้โรงเรียนกัน
เอา
โทรฟรีพี่โทรฟรีสามร้อย
ฝนตก
เลยในนี้ของละครเข้มแพงก็ใครจะ ว่าปุ๊กลุกจะว่ายน้ำตามเรือได้หลายเทคขนาด เบื้องหลังฉากวัดพลังของปุ๊กลุกฝนทิพย์มาให้แฟนๆลุ้นเอาใจช่วยเริ่มจาก ค่ะ นะคะ กันเบาๆเดาไม่ยากนะคะว่าใครได้เปรียบดูสิคะผิวไม่คลายร้อนอยู่แล้วงานนี้สาวๆมีเรื่องแซวสนุกเชียวค่ะ
นี่นี่มัน
ฉากนี้ต้องยกให้ เป็นฉาก เหนื่อยที่สุดเลยเขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้พี่เหนื่อยไปหมดเลย ไม่มีอะไรมาก
แต่ที่ตุ่มมันนี่
อืม
อมกระดาษ
ก็ดีใจค่ะ
ป้ามาดูโมจิ ตีเลยเร็วๆป๊าป๊าดูโมจิอ๋อป๊าป๊ามาป๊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 าตี
เอานะครับตอนนี้
เมื่อเปรี้ยวทัศนียาอยากเป็นนางเอกของพี่ลอเวียร์
ป๊าป๊าตีเร็วป๊าป๊ามาแล้ว
ศุกลวัฒน์จะว่า
ป้าโมจิ
ติดตามในคลิปจอรอดูคืนนี้นะคะ
อมกระดาษป๊าป๊า
สวัสดีค่ะ
ป้าจีอมกระดาษโอ้ ป๊าป๊าโมจิป๊าโมจิอมกระดาษป๊าป๊าป๊าจี ป๊ามาผ่าผ่าเร็ว ป๊าผ่าผ่าผ่าเร็วจีอมกระดาษเร็ว ป๊าโมจิอมกระดาษป๊าป๊า ไม่ต้องเลย
ก็ยายมันหายเหรอก็
ไม่ต้องเลย โมจิอมกระดาษ มาฟ้องเลย ฟ้องป๊าป๊าเลย ป๊าป๊าโมจิอมกระดาษโอ้โทรศัพท์มามัน
โลนระวังโลนมันแก้นะ
ป๊าป๊าโมจิอมกระดาษป๊าป๊า
แต่ไว้ใจลูกเป็นปานนั้น
ป๊าป๊าโมจิอมกระดาษป๊าป๊า โมจิจะกินอะไรจะกินเฟรนช์ฟรายเหรอ ไม่เอาเฟรนช์ฟรายโอ้โอ้โอ้
คนตาของยายของเวลาของตา มันอย่างคนโตมันเห็นคนโตของมัน
โอ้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 
ขดปลามาสวยมันจะย่างคือ
ก็ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ
แล้วหมาจะหมูหมูหลับลูก